สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสุขภาพกับผมเจมส์ชานรงค์พลเยี่ยมและรายการสุขใจ High age นะครับ รายการของเรานะครับจะมีสาระความรู้ทั้งหมด 5 เรื่องมานำเสนอ ช่วงแรกนะครับ ช่วงอยู่ดีกินดี มีเมนูกระเพาะปลาซึ่งเป็นเมนูอาหารจีน เป็นที่นิยมของคนทุกเพศทุกวัย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
ในสมัยราชวงศ์ถังกระเพาะปลาถือว่าเป็นโสมทะเลของคนจีนที่นิยมรับประทานกันมานานกว่า 1,600 ปีค่ะ แต่เอ๊ะคุณผู้ชมสงสัยเหมือนกับดิฉันไหมคะว่ากระเพาะปลาที่รับประทานนั้นคือส่วนไหนของปลาค่ะ
กระเพาะปลานี้ทำมาจากถุงลมของปลานะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะว่าปลาจะใช้ในการว่ายน้ำและการหายใจนะคะ
เป็นแบบนี้นี่เองค่ะคุณผู้ชมคะ คนจีนส่วนใหญ่จึงนิยมรับประทานกระเพาะปลา เพราะว่าเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดของปลานั่นเองค่ะ ช่วงอยู่ดีกินดีจึงเดินทางไปร้านโจ๊กจักรพรรดิเพื่อพบกับป้าสมรเจ้าของร้านที่สรรหาวัตถุดิบชั้นดีทำเป็นเมนูกระเพาะปลาน้ำแดงค่ะ
เพาะปลาป้านี่มันเด่นยังไงบ้างคะ
อันนี้ของเราคือกระเพาะปลาแท้นะคะ 100% ดูนะเป็นตัวตัวอย่างนี้ แล้วก็มันไม่ได้เสมอกัน เห็นไหมมันมีรอยหงิกหงิก
ไม่รอช้าค่ะคุณผู้ชม เรามาเตรียมวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีขิงแก่ กระเพาะปลาทอด น้ำตาลกรวด น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ผักชี ไก่หมัก เห็ดหอม และแป้งมันฮ่องกงค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมกระเพาะปลากันก่อนนะคะ โดยนำกระเพาะปลานั้นไปแช่น้ำธรรมดาหรือว่าน้ำอุ่นตามความเหมาะสมค่ะ จากนั้นนำไปต้มกับขิงแก่เพื่อดับกลิ่นหืนของน้ำมันค่ะ สังเกตนะคะว่าหากกระเพาะปลานั้นพองนุ่มแล้วก็นำไปล้างน้ำหลายๆครั้งเพื่อให้น้ำมันออกค่ะ
ล้าง 2-3 น้ำ
เรามาดูสูตรการทำน้ำซุป ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของร้านโจ๊กจักรพรรดิกันค่ะ ตั้งน้ำซุปค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลกรวดลงไป เติมน้ำมันหอย
แล้วแต่ยี่ห้อค่ะต้องชิมดูว่ามันเค็มแค่ไหน
เพิ่มความหอมด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วขาว เติมความข้นเหนียวใสด้วยแป้งฮ่องกงค่ะ
อันนี้มันข้นนะคะนี่เราทำข้นเวลาเราจะใส่แป้งนะคะ ให้เปิดไฟเบาก่อน
ค่อยๆเติมทีละช้อนนะคะ
ใส่ทีละช้อน
ดูความข้นเหนียว
สองช้อนไม่พอแล้วก็
และหรี่ไฟ
คนดูไม่ค่อยเหนียวแล้วก็ใส่อีก
ในขณะที่เราเติมแป้งลงไปด้วยนะคะ ทางนี้ก็เพื่อป้องกันการจับตัวเป็นก้อนของแป้งค่ะ
ถ้าไม่เปิดไฟเบาแป้งมันจะจับตัวกันเป็นก้อน
จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญนะคะ กับการปรุงกระเพาะปลาน้ำแดงค่ะ
เวลาคนเนี่ย เราควรจะเอากระบวยปิดก้นหม้อ
ใส่กระเพาะปลาที่ต้มแล้วลงไปค่ะ
เพราะว่าจะทำให้
ต้มจนรู้สึกว่าน้ำซุปนั้นเข้าไปในเนื้อกระเพาะปลาเลยนะคะ เพิ่มคุณค่าสารอาหารด้วยเห็ดหอมผัดปรุงรสค่ะ ตามด้วยไก่หมักซีอิ๊วขาว แล้วก็ปิดไฟทันทีเลยนะคะ ซึ่งป้าสมรบอกว่าจะทำให้ไก่นั้นนุ่มสุกกำลังดีค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ กำลังร้อนๆเชียว แต่เอ๊ะ หากเรารับประทานกระเพาะปลาน้ำแดงค่ะ ร่างกายจะได้รับสารอาหารอะไรบ้าง เมนูนี้มีคำตอบจากอาจารย์แอร์ค่ะ
สำหรับกระเพาะปลานะคะจะประกอบด้วยส่วนสำคัญ2ส่วนนะคะก็คือส่วนที่เป็นกระเพาะปลาซึ่งเป็นกระเพาะปลาแท้และส่วนที่เป็นเห็ดหอมนะคะสำหรับกระเพาะปลานะคะก็จะมี2แบบนะคะก็คือกระเพาะปลาแท้กับกระเพาะปลาเทียมถ้าเป็นกระเพาะปลาแท้นะคะทำมาจากถุงลมของปลาแต่ถ้าเป็นกระเพาะปลาเทียมนะคะทำมาจากหนังหมูนะคะซึ่งกระเพาะปลาแท้ราคาจะสูงกว่ากระเพาะปลาเทียมมากนะคะเพราะว่ากระเพาะปลาแท้ราคาอาจจะอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักล้านนะคะเพราะฉะนั้นกระเพาะปลาจึงมีสรรพคุณสำคัญในการบำรุงร่างกายเนื่องจากว่าเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดของปลานะคะจะอุดมไปด้วยคอลลาเจนนะคะช่วยในการบำรุงผิวพรรณนะคะก็ยังได้เรื่องเกี่ยวกับการบำรุงระบบประสาทสมองแล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะสำหรับส่วนประกอบที่2นะคะก็ได้แก่เห็ดหอมนะคะที่เรานำมาใช้ปรุงอาหารก็คือเห็ดหอมสดแล้วก็เห็ดหอมแห้งนะคะขอแนะนำให้ทุกท่านบริโภคเห็ดหอมแห้งดีกว่าเห็ดหอมสดนะคะเพราะว่าเห็ดหอมแห้งมีคุณประโยชน์มากกว่าเห็ดหอมสดนะคะเห็ดหอมแห้งนะคะเวลาเราเลือกรับประทานนะคะเราก็ต้องเลือกเห็ดหอมแห้งที่มีดอกใหญ่สะอาดนะคะแล้วก็จะต้องมีรอยแตกของเห็ดหอมบริเวณดอกนะคะเป็นจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วดอกนะคะขอบของเห็ดหอมจะต้องไม่แข็งนะคะสรรพคุณของเห็ดหอมนะคะเห็ดหอมสรรพคุณหลักก็คือเป็นยาอายุวัฒนะนะคะบำรุงในส่วนของร่างกายแล้วก็ที่สำคัญนะคะช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะนอกจากนี้นะคะเห็ดหอมยังช่วยในการหมุนเวียนของเลือดขับลมช่วยในระบบขับถ่ายเนื่องจากมีเส้นใยอาหารนะคะกระเพาะปลา1ถ้วยนะคะยังมีพลังงานสูงถึง250กิโลแคลอรี่นะคะ ค่ะก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับเมนูกระเพาะปลานะคะซึ่งมีคุณประโยชน์จำนวนมากนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเมนูเพื่อสุขภาพที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสารอาหารใน1ถ้วย และยังมีวิธีการปรุงที่สามารถทำตามได้อย่างง่ายๆด้วยนะครับ ช่วงชีวิตดีไกลโรค คุณหมอสมเกียรติวงศ์ทิมนะครับจากโรงพยาบาลสุขุมวิทจะมาบอกเล่าถึงวิธีการป้องกันสำหรับผู้สูงวัยว่าทำอย่างไรนะครับถึงจะไม่กลับไปติดเชื้ออีกรอบ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
สำหรับครั้งนี้เราจะมาพูดเรื่องของ การรักษาแล้วก็วิธีการป้องกันนะฮะการดูแลตัวเองของผู้สูงอายุในการที่จะ ไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อโควิดนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำให้เกิดปอดอักเสบ อย่างรุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิตนั่นเองนะครับ เมื่อกล่าวถึง วิธีการรักษาโรคปอดอักเสบ ที่เกิดจากการติดเชื้อโควิดเนี่ยจริงๆแล้วก็คงไม่แตกต่างจากการรักษาในผู้ป่วยอื่นๆนะครับอันแรกประการแรกก็คือการให้ยาต้านไวรัสนะครับความจริง ยาที่รักษาเชื้อโควิด -19 เนี่ยไม่มีนะครับ เราให้ยาต้านไวรัสที่เป็น รักษาเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับหรือว่าเชื้ออื่นๆเนี่ยซึ่งอาจจะได้ผลในการรักษาโควิดนะครับยาที่ใช้ก็ ที่รู้จักกันก็มี 2-3 ตัวนะครับ ก็เราจะเลือกใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยเป็นปอดอักเสบและรุนแรงนะครับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดทั่วไปเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องได้รับ ยาต้านไวรัสตัวนี้นะครับเพราะว่า ยาต้านไวรัสเนี่ยนอกจากจะมีผล ต่อไวรัสแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดมีอาการข้างเคียงที่รุนแรงได้นะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคปอดอักเสบนะครับและได้รับการรักษาหายแล้วเนี่ยเมื่อกลับไปบ้านเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิด การติดเชื้อโควิดใหม่ได้นะครับซ้ำได้แล้วก็ทำให้เกิดปอดอักเสบกลับมาใหม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องมีวิธีการป้องกันตัวเองที่จะไม่ให้ติดเชื้อซ้ำนะครับสิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือหลีกเลี่ยงการที่จะไปในที่ ชุมชนนะครับหรือว่ามีคนอยู่จำนวนมากเพราะว่าที่มีคนอยู่มากเนี่ยก็อาจจะมีเชื้อโรคติดต่อกันได้ง่ายนะครับถ้า จำเป็นที่จะต้องไปในที่สาธารณะนะครับก็ต้องใส่หน้ากากนะครับแม้กระทั่งอยู่ในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยถ้าอยู่ร่วมกับผู้อื่นเนี่ยก็ควรใส่หน้ากากป้องกันนะครับ การ ล้างมือบ่อยๆนะครับล้างมือด้วยน้ำเปล่าน้ำสบู่นะครับ ก็จะช่วยทำให้ลดปริมาณการ สัมผัสเชื้อการติดเชื้อนะครับการใช้ แอลกอฮอล์ก็คงมีประโยชน์นะครับในกรณีที่ไม่มีน้ำนะครับ การ พักผ่อนออกกำลังกายนะครับการทำให้ร่างกายแข็งแรงนะฮะ อาหารอากาศนะครับการพักผ่อนที่เพียงพอ และการออกกำลังกายเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้ ปอดมีความแข็งแรงและร่างกายต่างๆมีความแข็งแรงนะครับอันนี้ก็เป็น วิธีการในการที่จะป้องกันตัวเองนะครับหลีกเลี่ยงที่จะ ไม่ให้ติดเชื้อซ้ำนะครับ การฉีดวัคซีนก็ยังมีประโยชน์นะครับที่จะช่วยทำให้มีภูมิต้านทานมากขึ้นเพราะเราจะพบว่า แม้กระทั่งฉีดวัคซีนมาหลายเข็มแล้วนะครับ ก็มีผู้ป่วยหลายรายที่ ยังได้รับเชื้อโควิดนะติดเชื้อโควิด เพียงแต่ว่าไม่เป็นรุนแรงนะครับก็ดังที่จะเห็นว่า สถิติในปัจจุบันเนี่ย เราพบผู้ป่วยที่เป็นปอดอักเสบรุนแรงเนี่ยน้อยลงนะครับก็อาจจะพบในกรณีที่เป็นผู้สูงอายุมากแล้วก็มีโรค ร่วมโรคเบาหวานอะไรพวกนี้ซึ่งมีความเสี่ยงสูงในการที่จะเป็นปอดอักเสบนะครับแต่ก็จะเห็นว่าอัตราการเสียชีวิต ปัจจุบันที่เกิดจากปอดอักเสบจากเชื้อโควิดเนี่ยก็ลดลงอย่างมากนะครับ ก็จะในกรณีที่ไม่ได้รับวัคซีนก็อาจจะเป็นรุนแรง
หาหมอหมอก็ให้ยากลุ่มยาที่มันเป็นเฉพาะโรคที่เราจะเกิดก็คือไอไหมน้ำมูกหรือเปล่ามีไข้ก็ได้ยามาก็กักตัวอยู่ที่บ้าน อาการ2 วันแรกเท่านั้นแหละที่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีแต่พอวันที่3ก็ไม่เป็นอะไรเลยไม่มีอาการอะไรเลยก็กินยาตามที่หมอให้มาเท่านั้นเป็นเพราะว่าตัวเองเป็นคนออกกำลังกายดีก็ได้แล้วก็ฉีดวัคซีนมา3 เข็ม ก็กักตัว10 วันปกติก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะ
เราฉีดวัคซีนมาด้วยเนาะ วัคซีนเนี่ยสำคัญนะต้องฉีดเนาะ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับอันนี้เนี่ยสำคัญนะนี่ผมเห็นผลเลยนะจริงๆเนาะมันจะติดบางทีมันก็ไม่รู้มาจากไหนก็อยากจะให้กำลังใจคนที่เขายังไม่ติดหรือว่าคนที่ติดแล้วเนี่ยก็สู้ๆนะครับ ให้ดูแลตัวเองให้ดีเนาะ ป้องกันตัวเองให้มากที่สุดการ์ดอย่าตกเนาะต้องไปไหนก็สวมแมสไป ใครที่ติดก็อย่าเพิ่งตกใจเนาะก็ตั้งสติไว้หน่อย เพราะยังไงมัน อาการไม่รุนแรงหรอกครับเนาะ อาการไม่รุนแรงหรอกมันก็ ไข้หวัดยังหนักกว่าอยู่
ไม่อยากให้ทุกคน กลัวจนแบบ ว่าดำเนินชีวิตปกติไม่ได้หรือรังเกียจคนที่ติดไม่ต้องทำอย่างนั้นคนที่ติดเขาก็ไม่ได้อยากติดแต่ถ้าเมื่อมันติดแล้วเราก็รักษาตามที่แพทย์เขาแนะนำเขาบอกเรา
ท่านผู้ชมครับในการติดเชื้อของแต่ละคนนะครับก็จะมีอาการมากน้อยแตกต่างกันไป แต่ถ้าเราไม่ติดเชื้อจะดีกว่านะครับ ช่วงต่อไปนะครับช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสัญญาประเภทหนึ่งซึ่งเป็นสัญญาที่ทุกคนก็จะคุ้นเคยกันดีในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ นั่นก็คือสัญญาจำนองสัญญาจำนองคืออะไรสัญญาจำนองทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยครับ
จำนองนะคะก็หมายถึงสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งนะคะเรียกว่าผู้จำนองเอาทรัพย์สินตราไว้นะคะแก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับจำนองค่ะเพื่ออะไรคะเพื่อเป็นประกันการชำระหนี้โดยไม่ต้องส่งมอบทรัพย์นั้นนะคะให้แก่ผู้รับจำนองจึงกล่าวได้ว่านะคะจำนองเป็นการเอาทรัพย์สินนะคะมาประกันการชำระหนี้ในการจำนองนะคะดังนั้นเมื่อการจำนองเป็นการเอาทรัพย์สินมาประกันการชำระหนี้ดังนั้นจึงต้องมีหนี้อยู่ก่อนนะคะนั่นก็เรียกว่าหนี้ประธานนะคะแล้วจำนองเนี่ยก็คือเป็นสัญญาอุปกรณ์นะคะที่นำมาเป็นหลักประกันค่ะ สัญญาจำนองนะคะโดยหลักนะคะก็คือไม่ต้องมีการส่งมอบนะคะทรัพย์สินแต่นะคะต้องมีการจดทะเบียนนะคะโดยเอาโฉนดที่ดินนั้นนะคะไปจดทะเบียนเพื่อตราไว้เป็นหลักประกันต่อเจ้าหน้าที่ค่ะหากไม่มีการทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนนะคะสัญญาจำนองนั้นก็จะตกเป็นโมฆะค่ะ ตามกฎหมายนะคะการจำนองนะคะต้องทำเป็นหนังสือนะคะอย่างที่กล่าวแล้วก็มีการจดทะเบียนด้วยนะคะจากบทบัญญัติข้างต้นนะคะหมายความว่าหากนะคะไม่มีการทำหนังสือที่เป็นโมฆะเนี่ยก็คือเหมือนกับไม่มีการจำนองตามกฎหมายเลยก็คือไม่มีผลผูกพันใดๆทางกฎหมายเลยค่ะ โดยนะคะผู้ที่จะจำนองได้จะต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินเท่านั้นนะคะดังนั้นคนที่มีสิทธิ์อื่นๆในทรัพย์สินอาจจะเป็นผู้เช่าซื้อนะคะต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะนำทรัพย์นั้นไปจำนองได้นะคะจำนองเฉพาะแต่เจ้าของกรรมสิทธิ์เท่านั้นค่ะ สัญญาจำนองนะคะที่แท้จริงแล้วเนี่ยจะไม่มีกำหนดอายุความนะคะแต่ถ้าหนี้ประธานนะคะอย่างที่เราคุยกันเนี่ยเกิดการระงับไปนะคะสัญญาจำนองเนี่ยก็จะไม่ผูกพันไปด้วยนะคะทั้งนี้นะคะเจ้าหนี้จำนองก็จะมีบุริมสิทธิ์นะคะในต้นเงินแล้วก็ดอกเบี้ยนะคะการจำนองนะคะเป็นหลักประกันอย่างที่เราคุยกันว่าเป็นหนี้อุปกรณ์เนี่ยผู้รับจำนองต้องชดใช้อะไรบ้างนะคะก็อย่างที่เราคุยกันว่า1และเมื่อมีการบังคับจำนองผู้รับจำนองจะต้องชดใช้ต้นเงินนะคะต้องชดใช้ดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนต่างๆในการไม่ชำระหนี้รวมถึงค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับจำนองด้วยค่ะดังนั้นนะคะผู้จำนองเนี่ยจะต้องพึงทราบนะคะว่าทั้งดอกเบี้ยต้นเงินค่าสินไหมทดแทนแล้วก็ค่าฤชาธรรมเนียมเนี่ยตกอยู่ในความรับผิดที่ผู้จำนองนะคะจะต้องรับผิดชอบค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อมาถึงคำถามยอดนิยมเกี่ยวกับสัญญาจำนองนะคะ ประเด็นอันนี้ฮิตมากๆเลยก็คือว่าผู้จำนองเนี่ยเป็นผู้จำนองแต่ไม่ได้เป็นคนเอาเงินไปใช้นะคะแบบนี้ผู้จำนองจะต้องรับผิดไหม ก็แน่นอนนะคะว่าต้องรับผิดนะคะในฐานะผู้จำนอง แม้คนที่ใช้เงินเนี่ยหรือว่าเอาเงินของเจ้าหนี้ไปเนี่ยจะเป็นลูกหนี้ก็ตาม แต่เมื่อผู้จำนองนะคะเป็นผู้เอาทรัพย์สินของตนเองไปจำนองเนี่ยก็ต้องรับผิดนะคะในวงเงินที่จำนองนั้นค่ะ ทีนี้นะคะหากมีการจำนองบ้านแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาบ้านไปให้ผู้อื่นเช่าได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือได้ค่ะ เพราะสังเกตว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยก็ยังเป็นของผู้จำนองอยู่นะคะ เว้นแต่สัญญาจำนองนั้นจะมีข้อห้ามไว้ค่ะ นอกจากนี้นะคะคำถามที่ถามมาบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือกรณีนะคะ ผู้จำนองเกิดผิดสัญญานะคะ ไม่ชำระหนี้นะคะ ผู้รับจำนองเนี่ยสามารถที่จะยึดทรัพย์นั้นได้ทันทีหรือไม่นะคะคำตอบในประเด็นนี้ก็คือเจ้าหนี้นะคะไม่สามารถที่จะยึดทรัพย์นั้นได้ทันทีนะคะ ต้องมีการฟ้องร้องต่อศาลนะคะ เพื่อนำทรัพย์นั้นขายทอดตลาดค่ะ ทีนี้คำถามต่อมานะคะว่าเอ๊ะแล้วไม่ต้องเอาทรัพย์นั้นขายทอดตลาดได้ไหมนะคะคำตอบก็คือเจ้าหนี้สามารถที่จะฟ้องร้องต่อศาลนะคะ เอาทรัพย์จำนองไว้เองได้นะคะ โดยไม่ต้องขายทอดตลาดก็ได้ แต่มีเงื่อนไขก็คือ1นะคะ ไม่มีจำนองรายอื่น หรือบุริมสิทธิ์รายอื่นที่จดทะเบียนไว้นะคะ กับ 2 มีการขาดส่งดอกมาแล้ว 5 ปีขึ้นไปนะคะ และราคาที่จำนองนั้นนะคะ ราคาน้อยกว่าหนี้ที่ยังค้างชำระอยู่ค่ะ ทีนี้นะคะ หากเราจะเตรียมตัวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุทางด้านการเงิน แล้วอยากที่จะทำสัญญาจำนองนะคะ มีข้อควรระวังอะไรบ้างนะคะ ประการแรกก็คือในสัญญาจำนองนะคะ อย่าลืมดูว่าต้องมีการระบุชัดเจนนะ ว่าผู้จำนองเนี่ยจำนองวงเงินเท่าไหร่นะคะ ทรัพย์ที่จำนองคืออะไรประการต่อมานะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย แล้วก็มีคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยนะคะ มีความรับผิดเพิ่มเติมหลายกรณีแล้วนะคะ ก็คือกรณีที่ว่าเราเนี่ยเซ็นในฐานะผู้จำนองเท่านั้น ไม่ใช่ในฐานะลูกหนี้ อันนี้ต้องแยกให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปเซ็นในฐานะลูกหนี้ร่วมด้วยเนี่ย เราก็ต้องรับผิดแบบลูกหนี้ และนอกจากนี้ในฐานะผู้จำนอง เราก็ต้องเอาทรัพย์นั้นเป็นหลักประกันในการชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นต้องดูสถานะที่เราลงลายมือชื่อให้ชัดเจนค่ะ ประการต่อมานะคะ กรณีที่มีเจ้าของหลายคนนะคะ การจำนองจะต้องได้รับความยินยอมจากทุกคนเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือทุกคนเลยนะคะ กรณีที่เป็นเจ้าของร่วมจะจำนองได้ก็ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของร่วมในทรัพย์นั้นทุกคนค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสาระสำคัญนะคะ เกี่ยวกับสัญญาจำนองในเบื้องต้นที่เราควรรู้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับจำนองไม่ใช่จำนำนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมควรจะศึกษารายละเอียดให้ดีนะครับ ก่อนลงชื่อในสัญญาทุกครั้ง ในช่วงรู้ทันไอทีนะครับ รู้หรือไม่ว่าสื่อดิจิทัลที่คุณพ่อคุณแม่เห็นกันอยู่ทุกวันนะครับ ในโทรศัพท์มือถือหรือโลกอินเทอร์เน็ตก็ดีนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง วันนี้นะครับพี่ฉั่งมีคำแนะนำดีๆมาฝาก ตามไปรับชมกันได้เลยครับ
ครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการรู้ทันไอทีกับพี่ฉันนะครับอาจารย์ดร.ชุติวัฒน์สุวัติพงศ์นะครับผมสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับที่พี่ฉันได้เตรียมตัวมาก็คือเรื่องขององค์ประกอบนะครับของสื่อดิจิทัลนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าความสำคัญของสื่อดิจิทัลสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราลองมาฟังเรื่องขององค์ประกอบของสื่อดิจิทัลกันครับนะครับสำหรับองค์ประกอบของสื่อดิจิทัลนะครับก็พูดง่ายๆเลยนะครับก็คือองค์ประกอบของทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับสื่อมัลติมีเดียนะครับทางอาจารย์นะครับขอแบ่งแยกองค์ประกอบต่างๆของสื่อมัลติมีเดียนะครับออกเป็น5องค์ประกอบนะครับได้แก่1นะครับก็คือข้อความนะครับ2นะครับก็คือเสียงนะครับ3ครับคือภาพนิ่งนะครับ4ครับคือภาพเคลื่อนไหวหรือเราเรียกคำว่าแอนิเมชันนะครับและ5นะครับก็คือวิดีโอนะครับสำหรับคำนิยามต่างๆนี้เดี๋ยวเรามาดูและลงลึกกันนะครับว่าแต่ละคำนิยามขององค์ประกอบต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับสำหรับอันที่1นะครับก็คือข้อความนะครับข้อความนี้มีความสำคัญนะครับสำหรับ เป็นส่วนประกอบต่างๆที่อยู่ในเนื้อหาของสื่อมัลติมีเดียนะครับแล้วก็ตัวข้อความนี้เองครับจะใช้ในการแสดงรายละเอียดต่างๆนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจองค์ประกอบพื้นฐานต่างๆของสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารนะครับให้กับคนที่รับสารนะครับแล้วก็ข้อความนี้เองครับก็จะมีผลกับการมองเห็นของผู้สูงอายุด้วยนะถ้าเราใช้ตัวหนังสือที่เล็กเกินไปนะครับมันก็จะไม่ดูน่าสนใจนะครับแต่ถ้าเราทำใหญ่เกินไปมันก็อาจจะล้นเฟรมต่างๆของเราก็ได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับตัวฟอนต์นะครับที่ใช้ใน สื่อของเรานะครับสีของฟอนต์นะครับต่างๆที่ใช้อยู่ในตัวสื่อเนี่ยก็ย่อมจะมีผลต่อการรับรู้นะครับแล้วก็ ทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆของผู้รับสารนะครับแล้วก็ข้อความมองข้อความที่เราเคยเห็นนะครับอยู่ในสื่อต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องการตัดคำด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือองค์ประกอบแรกนะครับของสื่อดิจิตอลนะครับ2ครับคือเสียงนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเสียงก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะ เป็นการจัดเก็บอยู่ในสัญญาณดิจิตอลนะครับแล้วก็มีลักษณะที่จะ เป็นลักษณะเฉพาะนะครับที่จะช่วยให้เราเกิดความรู้สึกว่าสื่อนั้นนะครับมันช่วยให้เราติดตามนะครับสร้างความเร้าใจสร้างความเข้าใจอย่างไรนะครับแล้วก็ ตัวสื่อต่างๆที่เราดูเนี่ยครับถ้ามีเสียงประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงบรรยายนะครับเสียง visual effects นะครับเสียงไม่ใช่เรียก visual นะครับเสียง effect เฉยๆนะครับอาจจะเป็นเสียงดนตรี sound ประกอบนะครับหรือเสียงคนพูดบรรยายประกอบรายการเนี้ยนะครับก็มีผลต่อการรับรู้ข่าวสารต่างๆของผู้ฟังเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับเรื่องของสัญญาณดิจิตอลที่เป็นไฟล์เสียงเนี่ยครับก็จะมีรูปแบบนะครับนามสกุลเช่น MP3 นะครับที่เป็นนามสกุลค่อนข้างดัง .wav นะครับ .wma หรือเป็น .ogg นะครับอันนี้ก็จะเป็นนามสกุลของไฟล์เสียงซึ่งมีหลายแหลกหลากหลายนะครับนามสกุลนะครับทีนี้มาดูองค์ประกอบที่3ครับก็คือภาพนิ่งนะครับก็แน่ๆเลยครับเป็นภาพที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับอาจจะเป็นภาพลายเส้นภาพวาดภาพถ่ายนะครับภาพการ์ตูนภาพ2มิติภาพ3มิตินะครับภาพนิ่งนะครับจะมีบทบาทสำคัญมากๆนะครับกว่าสิ่งที่เป็นข้อความนะครับเพราะว่ามันมีคำคำหนึ่งนะครับเขาบอกว่าภาพหนึ่งภาพสามารถอธิบายคำได้เป็นล้านคำนะครับแล้วก็ ใช้เป็นหลักฐานหรือบางอย่างได้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยทำให้คนที่มารับชมข่าวสารนะครับได้เข้าใจความหมายนั้นดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็คือนามสกุลของไฟล์ภาพนะครับที่เป็นไฟล์ดิจิตอลก็จะมี .jpg .tif นะครับหรือ .png เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของไฟล์ภาพนิ่งนะครับต่อไปครับ4ครับคือภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเพิ่มเติมก็คือการที่เราเอาภาพนิ่งหลายๆภาพนะครับมาต่อกันในภาพเคลื่อนไหวนะครับอาจจะเป็นภาพลายเส้นภาพวาดนะครับที่เอามาเรียงกันนะครับหรือบางทีเราเห็นอยู่ในการ์ตูนนะครับหรือใน motion graphic อันนี้นะครับเราเรียกว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับอาจจะเช่นเป็นภาพการเคลื่อนที่ของจรวดนะครับการเคลื่อนที่ของ วัตถุต่างๆนะครับแล้วก็การปฐมพยาบาลของผู้สูงอายุว่าเขาวาดภาพมาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ไปดูองค์ประกอบสุดท้ายครับอันนี้คือองค์ประกอบที่เรียกว่าวิดีโอนะครับในองค์ประกอบนี้นะครับประกอบไปด้วยเสียงภาพนิ่งนะครับภาพเคลื่อนไหวมันรวมผสมผสานกันนะครับมีทั้งข้อความด้วยนะครับแล้วก็เป็นการรวมทุกๆองค์ประกอบต่างๆนะครับมาอยู่ในองค์ประกอบนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้เข้าใจความหมายของ5องค์ประกอบเหล่านี้
สำหรับช่วงต่อไปนะครับ เราจะไปพบกับผู้ที่ปฏิเสธการกินยาตามหมอสั่ง หันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองตามจังหวะดนตรี และสเต็ปแอโรบิก เพียง 6 เดือน เกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง ไปพบกับพี่อ้อยอิงและเรื่องราวของเธอกันครับ
เราเนี่ยเป็นคนชอบเสียงเพลง ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย ไปหาหมอตรวจสุขภาพ หมอก็บอกว่าคุณต้องกินยานะ ก็เห็นเขามีเต้นแอโรบิกกัน เราก็ขอเต้นด้วยสนุก ออกท่าออกทางยกมือยกไม้ ติดใจก็เลยมาทุกวัน เป็น direct sale แล้วก็ออกต่างจังหวัดบ้าง แล้วก็กลับบ้านมืดมั่ง แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อน แล้วก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย หลายปีมากจนกระทั่ง อายุประมาณ 47 48 ไปหาหมอตรวจสุขภาพ ก็ประจำปีตรวจสุขภาพปรากฏว่าคอเลสเตอรอลก็สูงไขมันเลวก็สูงไตรกลีเซอไรด์ก็สูงเนื่องจากว่าเรากินอาหารแบบไม่ได้ดูอะไรเลยไม่สนใจอะไรเลยคือกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน คราวนี้พอผลค่าของการตรวจเลือดเนี่ยมันไม่ดีหมอก็บอกว่าคุณต้องกินยานะ ก็เลยขอหมอบอกว่าคุณหมอขอเวลา6เดือนนะคะ6เดือนเนี่ยเราจะไม่กินแล้วกลับมาตรวจใหม่เราจะขอไม่กินยาหมอก็บอกโอเคได้ ทีนี้เราก็จะทำอะไรล่ะจะออกกำลังกายด้วยวิธีไหนล่ะ ก็เลยมาที่สวนสมเด็จย่าเนี่ยก็เห็นเขามีเต้นอาราบิกกันเราก็ขอเต้นด้วยสนุกมันได้ฟังเสียงเพลงแล้วก็มีความสุขพอเสียงเพลงด้วยออกท่าออกทาง ยกมือยกไม้ ก็ดีมีความสุขดีติดใจก็เลยมาทุกวันตอนช่วงเช้าเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยไม่ค่อยสะดวกทีนี้ช่วงเช้าเรามีเวลาออกกำลังกายมีเวลาเราก็ออกกำลังกายทุกวันพอออกกำลังกายทุกวันเจอเพื่อน เพื่อนนู้นคนนู้นคนนี้ก็มาโดยที่เราไม่รู้จักกันเลยมารู้จักกันด้วยการออกกำลังกายทีนี้พอเวลาเต้นเสร็จแล้ว6เดือนกลับไป หมอก็บอกว่าดีนะคอเลสเตอรอลลดลงไขมันเลวลดลงไขมันดีสูงขึ้น รวมไปรวมมาก็ไม่รู้ว่าหมอคิดยังไงหมอบอกรวมไปรวมมาก็โอเครวมไปแล้วก็คุณไม่ต้องกินยาแล้วก็ดีใจอ๋ออันนี้ก็คือเราก็เห็นผลว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ยทำประโยชน์ให้แก่ตัวเราโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินค่ายาหรืออะไรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเรา แต่พอมาออกกำลังกายแล้ววันไหนไม่ได้มาออกเนี่ย ขาดไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า เราไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเหมือนเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งที่เราจะต้องมาออกกำลังกาย แต่พอดีโควิดมาเนี่ย ศูนย์ทุกศูนย์เลย ปิดหมดเลยที่อยู่ในห้องแอร์ปิดอยู่เลย indoor นี่ปิดทุกศูนย์เป็นเวลา นับจากนั้นมาน่าจะ2ปีได้แล้วแต่ช่วงประมาณปีหนึ่งเนี่ยเราก็ชวนเพื่อนบอกว่าเอ้ยทำไม อยู่ไม่มาออกกำลังกายเลยอ่ะมันไม่ได้หรอกอายุเราขนาดนี้62เนี่ยไม่ออกกำลังกายเลยอ่ะเราอ่ะจะเฉาเราจะแก่ก็เลยชวนเพื่อนมาเต้นสเต็ปที่บ้านเพราะว่าที่บ้านมีบริเวณ โรงรถอยู่เนี่ยกว้างพอจะเต้นได้ประมาณสัก6คน ได้แต่ว่าเราช่วงโควิดเนี่ยเราเอาคนเข้าบ้านเนี่ยก็เอาสัก2คนพอแล้วก็เต้น เต้นอยู่ก็คือเราก็ส่งท่าเต้นไปให้เขาแล้วเขาก็ฝึกของเขาเองที่บ้านมีเวลาฝึกเสาร์อาทิตย์แล้วก็นัดกันไม่วันอังคารก็วันศุกร์ก็นัดกันมาเจอ นับจากที่เรานัดกันเนี่ยเป็นคลิปที่19แล้วค่ะ19เพลงแล้วค่ะก็ไม่รู้จะกี่เพลงไปแล้วไม่รู้โควิดจะหมดไปเมื่อไหร่แต่เราก็ขอให้โควิดเราหมดไปเลยนะคะเพราะว่าทุกคนจะได้ไปใช้ชีวิตปกติออกไป เต้นลีลาที่ศูนย์ได้แล้วเราก็ออกกำลังกายแบบ indoor ได้นะคะ ปัจจุบันนี้ไปหาหมอทุกๆ6เดือนเจาะเลือด หมอบอกว่าทำไมผอมกว่าหมออีกอะหมอกินแล้วก็นอนหมออ้วนกว่าอีกบอกหมอเต้นสิจะฝากเราบอกไว้นิดนึงนะคะบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ ไม่ค่อยเอาความทุกข์ของใครเข้ามาใส่ในสมองอะค่ะ เอาความสุขของตัวเองแล้วตัวเองจะแบบเต้นแล้วก็เฮฮาแล้วก็จะแบบ หลุดนิดนึง จะแบบว่า สนุกสนานทุกคนในกลุ่มจะรู้ว่าพี่อ้อยจะเป็นคนหลุดนิดๆจะเป็นคนค่อนข้างจะเฮฮานะคะก็ฝากน้องๆนะคะชีวิตเราเกิดมาเนี่ยอย่าไปหมกมุ่นอย่าไปทุกข์ร้อนอะไรจนลืมรักตัวเองนะคะขอให้รักตัวเองให้มากที่สุดไม่มีใครรักใครเท่ากับเรารักตัวเองนะคะฝากไว้แค่นี้นะคะ
เพราะทุกการเคลื่อนไหวคือความหมายของการมีชีวิต การเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการเป็นความสุขในการใช้ชีวิตครับ ขอขอบคุณพี่อ้อยอิงนะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆแก่เราในวันนี้สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกับผมเจมส์ชานรงค์พลเยี่ยมและรายการสุขใจ High age ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ